เคสเนี้ยจุดเริ่มต้นเลยเจ้าของอยากขายที่
ฮะ
พอจะขายยกแปลงมันก็ได้ราคาต่ำแต่เจ้าของมีที่เยอะมาก แต่ว่าเจ้าของไม่มีเงินมาลงทุนถม
อือหือค่าถมแพงมาก
อืม ใช่
ถูกไหมที่
ค่าถมแพงกว่าที่อีก
เมื่อกี้เราเพิ่งไปดูที่กันมานะครับ
ค่ะ
ต้องถมประมาณเมตรครึ่งไหมถึงสองเมตรดูด้วยตาเปล่านะ
เมตรครึ่ง ใช่
ค่าถมประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าเอาแค่โซนจะขายก่อนเนี่ยประมาณล้านห้า
ล้านห้า
ถึงสองล้าน
อ่าอาจจะ
ขึ้นอยู่กับเราจะเอาโซนไหนค่ะ
คือเคสนี้เจ้าของเนี่ย
อือฮึ
เอ่อมีที่หลายแปลง
ใช่
ถูกไหมก็เลยเอาแปลงใหญ่มาจำนองไว้ก่อน
สวยๆด้วย ใช่ค่ะ
สิบสี่ไร่มูลค่าสิบสี่ล้าน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าเอาแปลงนี้จำนอง
ค่ะ
แล้วเอาเงินไปถมอีกแปลงหนึ่ง
ใช่ค่ะ ข้างๆกัน
อ่า แปลงเล็กนั้นไซส์เป็นยังไงสเปคเป็นยังไงนะ
แปลงแปลงเล็กห้าไร่
ก็ถือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งถูกไหม
ใช้เงิน ถูก
เออเพราะว่าถ้าขายทั้งที่ดินที่ยังไม่ถมเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ไม่ได้ราคา
ไม่ได้
ไหมคนซื้อเนี่ยซื้อไปทำหมู่บ้านก็ต้องต่อราคาแหละถูกไหม
อืมอืม ตามตามธรรมชาติค่ะ
อ่าตามธรรมชาติถูกไหมอย่างเงี้ยเจ้าของก็เอาไปแบ่งแปลงขาย
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ให้พัดบริหารให้
ถูกค่ะ
อ่านะครับ
ถูกค่ะ
หลังจากนี้นะแม่เดี๋ยวพัดก็จะต้องไปยื่นรังวัดถูกไหม
อืม ใช่ เดี๋ยวยื่นวันนี้เลย
อ่าต้องทำอะไรบ้างอ่าโอเค
วันนี้จำลองเสร็จ เดี๋ยวยื่นรังวัดเลย แล้วก็แบ่งแปลงรับโฉนด แล้วระหว่างนี้เดี๋ยวเปิดจองเลย เพราะว่ามันเป็นทำเลที่พอถมปุ๊บเนี่ยคือสร้างบ้านได้เลย
อ่า
น้ำไฟถึง
อยู่ใกล้นิคมโรจนะด้วย
ใช่แล้วก็ถนนคอนกรีตสวยมาก
อ่าอยู่ใกล้นิคมโรจนะด้วย อ่ามีถนนแล้วถูกไหมมีถนนคอนกรีตมีไฟฟ้าแล้ว
อืม ใช่ค่ะ
มีประปาแล้วถ้าใครสนใจนะหรือมีที่อยากจะให้พัดเข้าไปช่วยบริหารแบ่งแปลงขายอ่าเดี๋ยวเราลงไว้ที่ใต้คลิปนี้อ่าหลักทรัพย์มูลค่าสิบสี่ล้านขอจำนองแค่สองล้านห้าเอง
ใช่ค่ะ ยินดี ค่ะ ใช่พี่
นะครับ
คือมัน save ทั้งคู่เลย
อ่าฮะ
ทั้งนายทุนนะคะ
อืม
ก็คือไม่ต้องเอาเงินมาให้เยอะ แล้วทั้งคนเอาที่มาให้ก็สบายใจ เอาเงินไปพัฒนาต่อ
ใช่ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ครับครับผม
สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อุ้ยระวังครับก็วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่กรมที่ดินวังน้อยนะครับอยุธยานะครับ
จ้ะ ค่ะค่ะ
ก็คือเรามาทำธุรกรรมจำนองถูกไหมครับ
ค่ะ
ยอดสองล้านห้า
ค่ะ
นะครับคุณแม่มีความกังวลใจอะไรไหมครับ
อ๋อไม่ค่ะ
มั่นใจ
มั่นใจ
มั่นใจในตัวทีมงานผู้บริหารโครงการถูกไหมครับก็คือว่าเงินเงินวันนี้สองล้านห้าถูกไหมครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
เราก็จะไปถมที่เพื่อพัฒนา
ใช่
อ่าแล้วก็ทำอะไรต่อนะครับ
ก็จะจัดสรรแบ่งเป็นล็อกๆนะฮะ
อ่านะครับจริงๆคุณแม่มีที่กี่แปลงเนี่ยครับเมื่อกี้แอบไปดูผมแอบงงนิดนึง
โอ้ยหลายแปลงห้าหกแปลง
อุ้ยมากกว่าที่รู้ด้วยเพียงแต่ว่าค่าพัฒนาเนี่ยค่าถมอะมันสูงถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
เออแล้วเมื่อกี้แอบถามพัดก็คือมีคนมาขอซื้อหลายคนแหละเขาต่อราคาเราเยอะถูกไหม
ถูกถูกถูก
อ่ามันก็เลยไม่ได้ไม่ได้ราคาอย่างที่ต้องการถูกไหมครับคราวนี้ก็เลยคิดว่าจะพัฒนาเองธุรกรรมที่เราทำวันนี้คือจำนองจำนองเนี่ยต้องส่งดอกเบี้ยทุกเดือนเราหักไว้สามเดือนนะครับผมคิดว่าหกเดือนก็น่าจะจบได้
ใช่ใช่ ค่ะ
ไม่น่ากังวลแล้วสมมติว่าถ้าอยากจะพัฒนาแปลงอื่นด้วยถูกไหมครับก็อาจจะเอาหลักทรัพย์เนี้ยฝากผมไว้แล้วผมก็เพิ่มวงเงินให้ก็ได้ถ้าติดปัญหาอะไรยังไงเนี่ยไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมมาพัฒนาเองนะไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าที่ดินคุณแม่สวยทุกแปลงก็เดี๋ยวลองดูถ้าคิดว่าอยากเล่นใหญ่อยากทำเป็นโครงการหมู่บ้านเดี๋ยวผมเข้ามาช่วย ดีไหม
ได้ได้
อ่าถ้าแบ่งแปลงขายเดี๋ยวให้น้องพัดเขาช่วยดูแล
อ่า
นะครับ
อ่าอ่า
แล้วแล้วคุณแม่รู้จักรู้จักผมมาได้ไงอะครับต้องถามก่อน
<laughs> น้องพัดไง
อ่าผ่านนายหน้าถูกไหมครับอันนี้มืออาชีพ
ฮะ แต่ลูกสาวเขาบอกเขาเข็นหน้า
อ่าอ่าใช่ครับผม
<laughs> ก็รู้ อันนี้บอกแม่คนนี้ไงคนนี้ไงเขาว่าอย่างเงี้ย
อ่าผมก็จะออกรายการบ่อยครับก็วันนี้ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะครับนะครับมีอะไรยินดีนะครับเดี๋ยวผมฝากเบอร์ไว้ให้ไม่ต้องกังวล
ค่ะ ค่ะค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะจ้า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 
ก็สำหรับคนที่ติดตามโค้ชเต๊ะนะคะ ก็จะบอกว่าพันรู้จักโค้ชเต๊ะมานานมาก แล้วโค้ชเต๊ะคือแบบว่าเป๊ะ professional มากนะคะ แล้วก็ใจดีมากนะคะ ถ้าใครต้องการหาในทุนใจดี <laughs> ก็มานำเสนอได้นะคะ แล้วถ้าใครมีที่อยากจะบริหารจัดการ
อ่า
ไม่มีเงินแต่มีที่ไม่รู้จะทำไงปรึกษาพัดได้เช่นกัน
อ่าครับ
เราทำงานกันเป็นทีมนะคะ